สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะมาพูดในเรื่องของการรับส่งพลังงาน แห่งจักรวาลที่เป็นทั้งพลังงานบวกและพลังงานลบนะครับ สำหรับใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้นะครับ ผมจะพูดในเรื่องของการคืนพลังงานลบ กลับสู่จักรวาลครับทุกคน ทุกคนรู้ใช่ไหมครับว่าพลังงานลบเนี่ยเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ตอนที่เราลืมตาตื่นนอนในแต่ละวันเลยครับ เสียงนาฬิกาปลุก ที่ปลุกเราในช่วงเวลาที่เรายังหลับสนิทอยู่นั้น ก็เกิดพลังงานลบแล้ว ออกจากบ้าน รถติด ก็เกิดพลังงานลบแล้วเช่นกัน ไปทำงาน ไปโรงเรียน เจอเรื่องราว เจอปัญหาที่ต้องแก้ไขที่ต้องรับรู้ ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่งพลังงานลบ แต่ทุกคนรู้ไหมครับว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตเรานั้น ล้วนส่งมาจากจักรวาล ดังนั้น พลังงานลบ ก็มาจากจักรวาลครับ พลังงานบวกก็มาจากจักรวาล เราจะต้องเรียนรู้ ยอมรับขอบคุณ รู้วิธีการรับ รู้วิธีการส่งคืน สำหรับพลังงานลบ มีวิธีการส่งคืนง่ายๆนิดเดียวครับทุกคน ในคลิปนี้ผมจะเล่าให้ฟัง ขั้นตอนการส่งคืนพลังงานลบที่ง่ายที่สุด ก็คือการหายใจ แต่จะดีกว่านี้ไหมครับ ถ้ามีขั้นตอนกระบวนการเพิ่มเติมอีกนิดหน่อย แต่ช่วยส่งคืนพลังงานลบได้อย่างมหาศาลและรับพลังงานใหม่ได้อย่างดีเยี่ยม ผมแนะนำอย่างนี้ครับทุกคนครับ หลังจากเลิกเรียนเลิกงาน กลับถึงบ้านครับ ให้เตรียมน้ำอุ่นใส่กระมังไว้นะครับ จากนั้นเติมเกลือครับ ต้องเป็นเกลือสมุทรนะครับ เพราะว่าเกลือสมุทรนะครับ มาจากท้องทะเล ซึ่งมีพลังงาน เราทุกท่านทราบดีครับว่าทะเลเป็นแหล่งของพลังงาน ที่ให้ชีวิต ให้พลังงานบริสุทธิ์ หลายท่านทำ grounding จากการเดินบนพื้น หรือการแช่น้ำทะเล เกลือสมุทรนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราได้ทำ grounding ได้ แช่เท้าลงในอ่างประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับทุกคน ในระหว่างนั้นให้นั่งผ่อนคลาย ให้คิดถึงว่าเท้าเรากำลังจุ่มอยู่ในน้ำทะเลอันอบอุ่น แสงแดด ยามเช้า หรือยามเย็นก็ได้แล้วแต่เราจะชอบครับ ปลดปล่อยพลังงานออกไป ทุกท่านครับ อย่าคิดว่าพลังงานนี้เป็นของไม่ดี เป็นสิ่งที่ชั่วร้าย ให้รับรู้เฉยๆ ว่าพลังงานลบ เพียงแค่ผ่านเข้ามา เราสามารถส่งคืนกลับและขอบคุณจักรวาลได้ จักรวาลส่งมาล้วนมีเหตุผล เราทำหน้าที่ส่งคืนกลับสู่จักรวาลครับทุกคน ทุกท่านแช่เท้าในน้ำประมาณสิบนาที หายใจลึกๆ ไม่ต้องคิดเรื่องอะไรแล้วนะครับ ไม่ต้องคิดเรื่องงานเรื่องเรียนทั้งสิ้น คิดถึงแค่ขณะนี้เท้าของเราจุ่มอยู่ในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ ส่งพลังงานออกไป กลับคืนสู่แหล่งที่มา หายใจเข้าลึกๆ นึกถึงพลังงานอยู่ในรูปแบบของหมอกสีส้มอุ่น เข้าไปตรงกลางหน้าอก จากนั้นปล่อยพลังงานออกมา ยาวๆ แล้วสูดกลับเข้าไปใหม่ เป็นพลังงานใหม่ ทำซ้ำๆอีกสิบครั้ง ปล่อย พลังงานไหลออกจากกลางลำตัว ไล่ไปจนถึงต้นขา ลงไปจนถึงข้อเท้า และออกจากฝ่าเท้าของเรา สู่มหาสมุทรอันกว้างใหญ่ มหาสมุทรรับพลังงานนั้นไว้ และส่งคืนกลับจักรวาล เราไม่ได้มีหน้าที่เก็บพลังงานที่ไม่ดีหรือพลังงานลบไว้ เราเป็นเพียงผู้รับและส่งต่อ เป็นเพียงผู้รับและส่งผ่าน ให้ทุกท่านสัมผัสได้ถึงไออุ่นของฝ่าเท้าเรา ที่กำลังส่งพลังงานลบกลับคืนสู่มหาสมุทรและจักรวาล หายใจเข้าเพื่อให้ลำตัวมีช่องว่าง รับพลังงานใหม่ หายใจออก เพื่อคืนพลังงานลบ กลับสู่จักรวาล จักรวาลรับรู้แล้ว และรับคืนพลังงาน ให้ทุกท่าน ผ่อนคลายท่านั่งให้สบายที่สุด หากมีเก้าอี้ให้นั่งพิงหลัง และเอนคอ ให้รู้สึกว่าตอนนี้ร่างกายเป็นเพียงสื่อรับและส่งพลังงาน ตัวเรานั้นมีเพียงจิตในลำตัว ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนเป็นพลังงาน รับเข้าและปล่อยออก ผ่านลมหายใจ ผ่านฝ่าเท้า ขณะนี้พลังงานลบ ได้ค่อยๆไหลออกไปจากตัวท่าน เสียงรอบกายของท่านค่อยๆลดลง เงียบลง จนได้ยินเสียงหัวใจ เสียงอวัยวะ เสียงรอบข้างก็เป็นเสียงของจักรวาล จักรวาลส่งเสียงให้เราได้ยิน ทุกเสียงเกิดจากการสั่นสะเทือน การสั่นสะเทือนคือจักรวาล เมื่อเรานิ่ง การสั่นสะเทือนก็จะน้อยลง จักรวาลจะรวมตัวกับเราเป็นหนึ่งเดียว หายใจเข้า หายใจออก ค่อยๆลืมตา และมองที่ตัวเอง รับรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้ ขณะนี้พลังงานลบที่เกิดขึ้นได้ออกจากตัวเราไปหมดแล้ว เราขอบคุณจักรวาลที่รับคืนพลังงานไป ขอให้วันพรุ่งนี้ เป็นวันที่เราจะได้รับพลังงานที่ยิ่งใหญ่ พลังงานบริสุทธิ์ พลังงานมหาศาลที่จักรวาลจะส่งให้เรา ขณะนี้จักรวาลรู้แล้ว ว่าเราเป็นผู้รับ เราเป็นผู้ส่งมอบ เราเป็นผู้ยินดีทั้งรับและส่ง ต่อจากนี้และวันต่อๆไป เรารู้ตัวดีถึงพลังงานรอบตัว ขอให้ทุกท่านค่อยๆยกเท้าของท่านขึ้นจากอ่างหรือกะละมังที่แช่อยู่ จากนั้นเช็ดเท้าด้วยผ้านุ่มๆสบายๆ รับรู้และรับทราบทุกสิ่งที่เกิดขึ้น ขณะนี้จักรวาลอยู่กับคุณ